Highlight of the Month Entertainment Movie ประจำเดือนตุลาคม พบภาพยนตร์คุณภาพจากช่อง syfy กับภาพยนตร์ที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างมากบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก คืนวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม เวลา สองทุ่มสิบนาที พบกับ Sharknado rerun วันพุธที่ เก้า ตุลาคม เวลา สี่โมงเย็น คืนวันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม เวลา สองทุ่มสิบนาที พบเรื่องราวสุดสยอง เมื่อมีไวรัสที่เปลี่ยนคนให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่า Battle Dogs rerun วันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม เวลา สิบโมงเช้า พบสุดยอดภาพยนตร์คุณภาพจาก syfy ได้ทาง TOTiptv ช่อง สามศูนย์ห้า ทุกคืนวันเสาร์เวลา สองทุ่มตรง พบภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันจาก Kicks ในช่วง Action Movie Saturday เสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม ติดตามภารกิจเพื่อค้นหาเพื่อนที่หายสาบสูญในป่าใหญ่ ร่วมกับกอริลลาที่เข้าใจภาษามนุษย์ คองโก เสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พบภาพยนตร์ syfy ฟอร์มยักษ์ที่กวาดรายได้ไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญทั่วโลก Deep Impact เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เพลิดเพลินไปกับภาพยนตร์ของผู้กำกับมาดกวน ทอดฟิลิปใน Star Sky and Hush พบสุดยอดภาพยนตร์แอคชั่นคุณภาพได้ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มตรง ในช่วง Action Movie Saturday ทาง Kicks TOTiptv ช่อง สามหนึ่งหนึ่ง ทุกคืนวันเสาร์เวลา สามทุ่มตรง เอฟ เอ็กซ์ เอช ดี พร้อมฉายภาพยนตร์ที่จะมอบช่วงเวลาแห่งความสุขให้ทุกคนในช่วง Scene เอฟ เอ็กซ์ เสาร์ที่ ห้า ตุลาคม พบคดีอันลึกลับที่ถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อไขปริศนาที่ยังค้างคา Children เสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม พบภาพยนตร์ตลกร้ายที่ถูกนำมาถ่ายทอดโดยแจ็คแบล็กนักแสดงตลกมากฝีมือ เบอร์นี่ เสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม ภาพยนตร์ที่การันตีด้วยรางวัลออสการ์ สาขาภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม กับเรื่องราวการต่อสู้จากความพ่ายแพ้ของทีมอเมริกันฟุตบอลที่ high school แห่งหนึ่ง Undefeated ติดตามภาพยนตร์ชั้นนำจาก Scene เอฟ เอ็กซ์ ได้ทุกคืนวันเสาร์เวลา สามทุ่มตรง ทาง เอฟ เอ็กซ์ เอช ดี TOTiptv ช่อง สามหนึ่งสาม ฟิลส่งต่อความหลอนตลอดเดือนตุลาคม กับเทศกาลภาพยนตร์สยองขวัญเอเชีย ที่จะเขย่าขวัญสั่นประสาทคุณก่อนนอน กับทุกคืนวันศุกร์และคืนวันเสาร์เวลา สองทุ่มตรง เสาร์ที่ ห้า ตุลาคม พบการพยายามหนีออกจากบ้านสุดหลอนที่นำไปสู่เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว Two Moon ศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พบเรื่องราวสุดสยองของหญิงสาวที่ทำใจไม่ได้ เมื่อเพื่อนสนิทของเธอฆ่าตัวตาย Loner เสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม เมื่อนักธุรกิจที่มีความทะเยอทะยาน ต้องถูกคุกคามจากกลุ่มชายลึกลับทำให้ครอบครัวของเขาต้องพบกับเหตุการณ์ที่สยดสยอง เทบัส ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พบสิ่งมีชีวิตน่าสยดสยองที่ทุกคนต่างหวาดกลัว Patient X เสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พบหนังไทยสุดหลอนกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อมนุษย์ในเชือดก่อนชิม Asian Fear Fest พร้อมสยองต่อเนื่อง ทุกคืนวันศุกร์และคืนวันเสาร์เวลา สองทุ่มตรง ทาง Thrill TOTiptv ช่อง ห้าศูนย์ห้า จุใจกับสุดยอดภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จาก Warner ที วี กับเรื่องราวของคน สาม คนที่พยายามหลีกหนีจากชะตาชีวิตที่แตกต่างกัน ซึ่งอาจนำไปสู่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาตลอดกาล Hereafter ความตาย ความรัก ความผูกพัน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เวลา ห้าโมงเย็น ทาง Warner ที วี ช่อง สามสองเจ็ด สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง สามสองแปด สำหรับผู้ที่ต้องการรับชมเสียงในระบบ Soundtrack ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบ ส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนตุลาคม TOTiptv More than just ที วี.